ไปด้วยกันไหมล่ะ
ไปไป
เออไปก็ไปวะ
ไปไหนไปหมดอะ
โอเคไปไหนไปได้หมดไปได้เลยก็
ไปไหนไปหมด
ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราก็ได้ลากหมอปลาแต่จริงๆผัวยังไม่รู้นะคะไอ้ยพูดผัว
เดี๋ยวก็รู้แล้วเนี่ยรู้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ขอพูดพูดจาไม่น่ารักเลยพูดผัว คือกับผู้ชายที่กำลังดูดูใจกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะจะจะไปกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดูใจมากี่ปีแล้วครับพี่ดูใจมากี่ปีแล้วครับ
เจอกันมาหกปีแล้วค่ะ
ดูใจตั้งหกปีเลยนะ
ค่ะ แต่ว่าอยู่ด้วยกันมาห้าปี ปีหน้าก็ก็คิดว่าจะ
จะอยู่ต่อ
อยู่อยู่นะ
ต่อ
ยังรักผัว
ปีปีต่อปีไหมแบบปีต่อปีหรือว่า
ปีต่อปีจะเซ็นสัญญา
เซ็นสัญญา
ผัวเป็นเมียถ้าหมดสัญญาก็ก็แล้วแต่ถ้าหนูเบื่อเมื่อไหร่ก็
ถ้าช่างงานดีก็ต่อสัญญา
ก็โอ้ยตรงนี้งานเลิศเป๊ะ
งานดีงานดี
บ้านที่เพชรบุรีใช่ไหม
ทุกอย่าง perfect หมด
อ่างั้นต่อสัญญาต่อสัญญาอ่า
ต่อตลอดชีวิตค่ะ
ต่อตลอดชีวิตเลย
เดียวค่ะค่ะรักที่สุดรักที่สุดอยากได้สุดที่รักต้อง
รักที่สุดครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้คุณรักใครคะ
ผมรักทุกคนรักเสมอและจะรักตลอดไป
แล้วคุณรักใครคะ
อ่ารักรักรักพัญญาครับรักพัญญา
นี่ค่ะภรรยาของเขาทุกคนรู้นะถ้ากลับไปแล้วไปไปตามคนอื่น
ไอ้
เจ็บแสบมากแล้วไปรักคนอื่น แล้วอะไรอย่างนี้ก็
พี่อ๋อ
อันนั้นแล้วแต่เหตุการณ์
พี่พี่เล็กนะคะอ๋อเหรอ
ลุงกำลังมาครับลุง
อ่าลุงกำลังมาเย่ลุงมาแล้ว
ลุงจะมากันเดี๋ยวคิดว่าลุงต้องรู้แล้วล่ะว่าเย็นนี้เรามีอะไรกัน
ไม่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ให้ลุงพลร้องเพลงด้วยเออลุงพลลุงพลร้องเพลงด้วยวันนี้ให้ลุงพลร้องเพลงด้วย
ดูให้จบนะคะอะไรนี่
อะไรแค่นี้
พี่ไม่ใช่ไหมค่ะ
ลุงพลเสนอผลงานเพลงด้วยนะวันนี้นะ
เพลงอะไรครับผม
อ่าก็มีหลายเพลงของแก
อ๋ออะไร
น้ำตาย้อยปุ๊กปุ๊ก
ประมาณห้าเพลงของแกมีอยู่
สิ่งที่ได้ขอขอโทษ
สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
ที่พระที่พระแต่งให้หรือว่าอะไร
ขึ้นว่าไงขึ้นว่าไง สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
อ่ามีใครร้องได้ไหมครับ
อ๋อกูทุบแม่งทุกอย่างทุกทีทุกซ้ำทุกความจวดทุกสิ่งเร็วๆที่มองมัวฮะ
เพลงเพลงกระหังกระหัง
ไม่กลาง
เพลงทุบอันนี้เพลงหมอปลา
ตกลงมันชื่อเพลงอะไรกันแน่วะ
เต็มกระหัง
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 อะไร
เต็มกระหังหมายถึงว่า
แล้วเพลงทุบอ่ะ
เออใช่ใช่คือว่าจะเหมือนคนที่ว่าแม่งแม่งล้นแล้วสุดตีนอ่ะ
เพลงเดียวกัน
สุดตีนเลยอ่ะเนี่ยเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอกูทุบแม่งทุกอย่างทุกทีทุกซ้ำทุกความชั่ว
ขาต้องไปข้างหน้าด้วยใช่ไหมครับ
ฟ้าเหมือนมากเลยค่ะ
ไม่คือเจ้าของเพลงร้องกันไม่เท่าไหร่นะ แต่คนที่ไปร้องในห้องอัดเนี่ยกลายเป็นพี่น้ำฟ้าต้องไปคอย
ไม่แล้วผัวก็ยืนอย่างเงี้ย แล้วมือก็เกาะไว้หนูหนูมาอยู่พี่หนูอยู่กับพี่ คือภูมิใจมากแล้วผัวแบบเหมือนเด็กค่ะ เวลากลัวอะไรหรือไม่ขาดความใจจะเกาะมือมีมือมือเมียไว้
มีมือมือ
มือเมียก็คือกลัวแย่งพืชอย่าแย่งดิฉันพืช วันนี้ถ้ามีอะไรก็เกาะกันไว้อย่าปล่อยมือกันนะอย่าปล่อย
ใครอยากใครอยากรู้ว่าเบื้องหลังการอัดเพลง
มือ ทุเรศมาก
เป็นยังไงเข้าไปดูในช่องของธนาโนบิได้นะครับ
มีนะใช่ไหม
มีเบื้องหลังนะครับ
โคตรทุเรศเลยแบบเมียก็อยู่หน้าเงี้ยผัวก็อยู่เงี้ยจะแบบฟ้าแล้วเมียก็เกาะเกาะเกาะเมียไปอ๋ออ๋ออ๋อ
ร้องไม่ได้
ร้อง
ร้องไม่ได้
ร้องไม่ถึงไม่ถึงสองนาที
ขอโทษนะคะ จังหวะอยู่ที่ไหนหมอปลาอยู่ที่ไงไม่ได้คอมอย่างเดียวกูแบบกูไม่สนใจพวกมึงจังหวะตามกูมาเนี่ยกูจะร้องจังหวะมึงตามมาเลยจังหวะกูตามมาเลย
เอาง่ายคือกูจะร้องอย่างเงี้ยมึงไอ้นักร้องไอ้นักดนตรีมึงไปทำเสียง
ไปทำเองให้มันเข้ากันเอง แต่ถามว่ากูจะไปชมคอนเสิร์ตไหมกูไม่รู้กูไม่รู้เรื่อง เพราะว่าผัวเป็นคนสามารถพิเศษ
ร้องยังไงไม่ให้ถูก
ด่าเป็นอย่างเดียว อยากจะทำเพลง พี่ถามหนูไหมหมดเป็นแสนนะพี่ได้เคยถามหนูไหมหนูไม่อยากจะดราม่าอะไรนะแต่หนูรักพี่ที่สุด
อันนี้ไม่อยากดราม่าเลยนะไม่อยากดราม่าเลย
นี่เราไม่ได้นินทาผัวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้
เปิดเผย
หมอปลานะคะ จะยังไงเขาก็อยากสร้างความบันเทิงบอกฟ้าเผื่อทุกคนจะได้จำพี่ไม่ใช่มองภาพพจน์พี่อะด่าอย่างเดียวแล้วคนมาด่าพี่ พี่ก็อยากร้องเพลงเป็นนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าลุงมาถึงยังคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อนรับลุงเดี๋ยวเสียมารยาท
ลุงกำลังเดินทางมาไหมครับ
ค่ะ
เดินทางอ่ะเดินทางมาจากไหน
กำลังมาเห็นว่า
กำลัง
มาจากวัดหรือเปล่า
เอาลุงไปวัด
ไม่ก็ไปวัดกลับมานานแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมานานแล้ววัดอ่ะ
ฮัลโหล
พระพูดจาไม่ดีระวังเถอะ
รถพี่พี่พี่
ว่า
บอกพ่วงเหรอ
บอกพ่วงบอกพ่วง
โอ้โหออกรถป้ายแดงใหม่ด้วย
ล้านกว่าล้านกว่า
โอ้โห
ไม่รู้ไปถูกหวยหรือรวยหรือ
สองแปดสามสี่
โอ้โห
ป้ายแดงป้ายแดง
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่เหรอ
แรนเจอร์แรนเจอร์
โอ้ย